ไก่แหลมคนนั้นนะเจ้า อ๋อเนาะไม่ได้กินข้าวแล้วมาหยอกเล่า กัน
Thank you คุกเข่าจากค็อกเทลแล้วกันนะจ๊ะ แหม
เนี่ย อย่างนี้
ไม่อาบน้ำกันเลยนะ
เนี่ย
เออ
อาบน้ำแล้วใส่ชุดเก่านะครับอาบแล้วอาบแล้ว
เลิกงานปุ๊บเหยี่ยวเมียเลยนะ
ชอบครับชอบอย่างนี้
ชอบกันชอบกัน
ประหยัดเลยครับ
อะทำไมคะ
<laughs> ประหยัดประหยัด
อุ้ยนี่ถ้าอยู่กับคุณเอ็มนี่ยิ่งประหยัดเลยนะเอ็มนี่เมาเหล้าไม่อาบน้ำเลยนะนอน
ครับผม รู้ได้ไงแหม ไม่ใช่
ต้องบอกเลยว่าเราเป็นอะไรกันนะ
อยู่ อ่าเอาเป็นว่า